Do do it.
สวัสดีค่ะโดนัทนะคะ จากช่อง DOdoit ค้นหาตัวเองนะคะ รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมาพูดประโยคนี้อีกครั้งนะคะ อืมหลังจากหายไปนานนะคะ ก็โดนน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ทักทั้ง ไอ จี Facebook ทั้งคอมเมนต์ว่าช่องนี้หายไปไหนลืมหน้าแล้วเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ก็อยู่บ้านแล้วก็ทำงานนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานประจำแล้วด้วย ก็เลยกลับไปตั้งหลักนิดหน่อยแล้วก็กลับมานะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ สิบเก้า เมษายนนะ Facebook แจ้งเตือนว่าส่งคลิป สามสิบ วิไปช่องบี้เดอะสกาเมื่อปีที่แล้ว แบบตกใจอ่ะ เฮ้ย มันครบรอบหนึ่งปีแล้ว แสดงว่าช่องเราก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะทุกคน อุ๊ย เสียงดังมากไม่ได้ ลืมไปนะคะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วนะ เที่ยงคืนกว่าแล้วด้วย เพราะว่าอัดตอนกลางวันไม่ได้นะคะ เอ่อ ข้างนอกมันมีเสียงรถเยอะมาก แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อไมค์ที่ตัดเสียงเนาะ ทีนี้มีเรื่องมาบอกก่อนว่าเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ โดนัทฟังช่องเกลานิสัยอันตราย พี่บี้เดสกาไปออกรายการเกลานิสัยอันตรายนะคะ แล้วโดนัทก็แคปรูปแท็กสตอรี่ ไอ จี พี่บี้นะคะ พี่บี้ตอบกลับมาแล้วก็ให้กำลังใจกลับมารู้สึกว่า ใจหนูก็มีแค่นี้ อืม กลับมา เป็นคน อืม นะ โอเค โอเค ก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่ตอนนั้นตัดผม คือมันเป็นแค่ตอนส่งคลิปนะ ตัดผมจริงๆ คือตัดตอนต้นเดือนพฤษภาคม แต่โดนัทถือว่าเป็นช่วงที่ครบรอบหนึ่งปีของช่องแล้วนะ เอ่อ ทีนี้ครบรอบหนึ่งปีใช่ไหม ปีที่แล้วเรา challenge ไปแล้ว ปีนี้เราก็มี challenge อีก แต่ challenge อะไร เดี๋ยวตามกันต่อไปนะคะ กำลังใจจากพี่บี้มาเต็มเปี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นไปต่อค่ะ ทีนี้อัปเดตนะคะ เรามีเรื่องมาอัปเดตทั้งหมด สามเรื่องใหญ่ๆ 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 โอเค อ๋อง ลืม อัปเดตสามเรื่องนะคะ ก็คือตอนนี้โดนัทจะทำช่องอย่างจริงจังมากขึ้นนะคะ คือรู้สึกว่ากลับไปทบทวนอะไรหลายๆอย่าง แล้วเราก็รู้แล้วว่าแนวทางของตัวเองที่แบบอยากทำจริงๆมันไปประมาณไหน ก็รอติดตามนะคะ จะไม่รับปาก ไม่สัญญาด้วย เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้กับชีวิตนะคะ แต่ที่แน่ๆคือชีวิตต้องมี deadline ค่ะ เพราะถ้าไม่มี deadline ก็จะไม่ทำนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็อาจจะต้องรอต่อไป คือแบบเราต้องเรียกคนในช่องว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรอ อ่ะทุกคนนะคะ ก็มีคำอื่นที่นอกจากทุกคนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไหม เออติดไว้ก่อนละกัน อ่ะ เรื่องที่หนึ่งที่จะมาอัปเดตนะคะ ก็คือเรื่องของ ไอ จี นะคะ ตอนนี้โดนัทเปลี่ยนชื่อของ ไอ จี แล้ว จากชื่อยาวๆเป็น donutdoit underscore g นะคะ มันสั้นลงไหมนะ under donutdoit underscore g ค่ะ ถ้าใครที่อยากจะร่วมโหวตในการทำอะไรหลายๆอย่างที่ทำใน story ไอ จี นะคะ ก็กดไปติดตามได้นะคะ ทีนี้ด้วยความที่ ไอ จี อะค่ะ มีน้องๆหลายคนมากที่บอกว่าผมไม่มี ไอ จี ไม่ได้ไปตาม ไอ จี เพราะว่าไม่มี ไอ จี โดนัทก็เลยตัดสินใจนะคะ เปิดเพจ Facebook ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องที่สองในการแจ้งนะคะว่า เพจ Facebook โดนัททำแล้วนะคะ คือจริงๆ plan เอาไว้ว่าจะทำเพจ Facebook แต่ว่าตอนแรกมันไม่เกี่ยวข้องกับ YouTube ทีนี้มันเป็นครบรอบหนึ่งปีพอดีใช่ไหม เราก็เลยตัดสินใจว่าเออ งั้นก็ทำเลยละกัน ให้มันเป็นเรื่องของครบรอบหนึ่งปีแล้วก็เปิดเพจ Facebook ขึ้นมา ทีนี้นะคะ เพจ Facebook ชื่อว่า Donut Do It ที่ใช้คำว่าโดนัทเพราะว่าทุกคนชอบออกเสียงชื่อโดเป็นดูตลอด ไม่ได้ชื่อดูค่ะ ชื่อ Donut Do It โดนัทที่แปลว่าโดนัทนะคะ แล้วก็ do it ที่แปลว่าลงมือทำ เพจ Facebook นะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ แล้วจะทำพวกเรื่องของเปิดโหวต เพราะว่า ทุกคนนะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกไงล่ะ ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างช่องนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโลโก้ เพลงประกอบช่อง อะ อะไรอะ everything อะ ก็คือจะเปิดโหวตใน Facebook Page แล้วก็ ไอ จี นะคะ เช่น มีกรอบขาว ไม่มีกรอบขาวดี หรือว่า มีหัวสีแดง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเปิดโหวตให้ทุกคนช่วยกันโหวตนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ก็มีเพจ Facebook แล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ แล้วก็เรื่องที่สาม เป็นเรื่องของช่วงนี้กำลังฝึกพูดอยู่ กำลังพยายามเรียบเรียงประโยคพูด แล้วพยายามพูดให้มันช้าลง พูดให้มันไม่ลิ้นพัน ที่ชอบพันอยู่ตลอดเวลา ก็เลยจะทำ คิดว่าอาจจะอัด Podcast เป็นบางครั้ง ก็คืออัดลงมาแล้วก็โพสต์ลงช่อง YouTube นี่แหละ อาจจะมีทั้งแบบเออเห็นรูปบ้าง เห็นเป็นวิดีโอบ้าง หรือว่าแบบอาจจะ ไม่ได้แบบว่าให้เห็นอะไร แค่ได้ยินเสียงของโดนัทเฉยๆ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ไม่ชอบฟัง Podcast หรือว่าอะไรที่มันรู้สึกว่าเออช้าเกินไปสำหรับที่เราจะฟังอ่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ฟัง Podcast ไป แต่ว่าชี้แจงให้ทราบก่อนว่าจะมี Podcast ลงเนาะ ทีนี้กลับมาเรื่องของการติดตาม challenge ของโดนัทในปีนี้นะคะ ด้วยความที่ครบหนึ่งปีเรามามี challenge กันดีกว่า challenge ของโดนัทนะคะ ในปีนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ ถ้าเข้าไปดูเพจหรือว่าเห็นหน้าปก YouTube เฮ้ยเออ เปลี่ยนหน้าปก YouTube แล้วด้วยนี่หว่า ตอนนี้เปลี่ยนหน้าปก YouTube กับโปรไฟล์แล้วนะคะ เป็นอันที่วาดเองเขียนเองนะ โอเค กลับมาต่อเรื่องของ Challenge นะคะ สำหรับใครที่เห็นแล้วมันจะมีคำว่าเลขสามอยู่เนาะ three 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 โอเค เลขสามนี้นะคะ เป็นตัวแทนของเลขสามแหละ เออ มันก็ไม่มีอะไรไง อ่า แต่มันจะมีแบบภาษาอังกฤษต่อท้ายใช่ปะ three things ทำไมต้องออกเลขสามยากขนาดนี้สามอย่างอะแหละ เออ มันมีสามอย่าง สามวัน สาม week สาม week ก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ แล้วก็สามเดือน แล้วก็มีสามปี โดนัทนะคะ ตั้งใจไว้ว่าจะให้ทุกๆปีของเดือนเมษาเนี่ย จะเป็น challenge ใหญ่ ถือว่าใหญ่สำหรับโดนัทแล้วกันเนาะ ก็คงจะเป็นไปตามแต่ละปีแหละ เอ่ Challenge ของปีนี้นะคะ ด้วยความที่ครบหนึ่งปี เปิดเพจ จะเช็คจากเพจ Facebook ค่ะ ถ้ายอดติดตามเพจ Facebook เยอะเท่าไหร่ โดนัทก็จะบริจาคเสื้อผ้าสิ่งของไปตามมูลนิธิหรือว่าคนที่ต้องการนะคะ ตามจำนวนยอดติดตามของเพจ คือถ้าสมมติว่ามีผู้ติดตาม ห้าร้อย ก็จะบริจาคเสื้อผ้าและสิ่งของจำนวน ห้าร้อย ชิ้น ไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่ แต่ว่าทางเพจก็จะบริจาคตามจำนวนยอดติดตาม แต่มันมี deadline ก็คือเราจะเริ่มนับยอดกดติดตามตั้งแต่วันที่คลิปนี้ปล่อย ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตอน หนึ่งทุ่ม อีกทีนะ ยี่สิบแปด ตอน หนึ่งทุ่ม หมายความว่าพอเข้าไปตอน ยี่สิบแปด ตอน หนึ่งทุ่มปุ๊บ ดูยอดสุดท้ายของกดติดตามที่เพจนะคะว่าถ้าสมมติมี ห้าร้อย ก็คือบริจาคจำนวน ห้าร้อย ชิ้น ถ้าสมมติมี หนึ่งหมื่น ก็ ก็ต้อง หนึ่งหมื่น ชิ้นดิ อย่าลืมนะคะ ใส่แฮชแท็กด้วยสำหรับใครที่อยากแชร์วิดีโอนี้แล้วก็แชร์ตัวจากหน้าเพจออกไปเนาะ ก็คือแฮชแท็กนะคะ Donut Do It Challenge นะคะ หรืออีกอันนึงก็คือแฮชแท็ก Clear My House Challenge นะคะ Challenge นี้ก็ถือว่าเป็น Challenge ที่ได้เคลียร์บ้านไปในตัว แล้วก็ได้แบบว่าช่วยเหลือคนอื่นๆด้วยดีกว่าเอาไปทิ้งเนาะสำหรับใครที่ชอบ challenge นี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปแชร์คลิปนี้นะคะ ออกไปให้คนอื่นได้เห็นนะคะสำหรับแชร์ แชร์ แชร์ อย่าลืมใส่แฮชแท็กนะคะ ย้ำอีกทีอย่าลืมใส่แฮชแท็กนะ Donut Do It Challenge แล้วก็ แฮชแท็ก Clear My House Challenge นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็บ๊ายบายจะรักแค่เพียงคนเดียว อาจจะดูไม่ดีนะ ที่ตัวฉันเป็นอย่างนี้ อาจจะดูไม่เข้าใจ ที่ยอมให้เธอทำร้ายคิดงานไม่ออกอืม มันหนักขวา หนักขวาไปทางนี้ หัว อืม